ในศึกเมเจอร์ลีกซอกเกอร์ อินเตอร์ไมอามี่ เปิดบ้านพบโตรอนโต เอฟซี โดยไมอามี่อยู่รองอันดับสุดท้ายของโซนตะวันออก ส่วนโตรอนโตอยู่ในอันดับท้ายสุดของตาราง ลิโอเนล เมสซี่ ซุปเปอร์สตาร์จากอาร์เจนตินา ยังคงเป็นหัวใจหลักของทีม ส่วนทีมเยือนก็ได้จัด ลอเรนโซ อินซิเย่ และเฟเดริโก แบร์นาเดสคี ทั้งสองคือแข้งสุดยอด จากกันโชเซเรียอา แสดงถึงความตั้งใจของทีมเยือน ที่ต้องการคว้าชัยในเกมนี้ ในการเล่น เมสซี่ไม่ได้ทำประตู แต่จากการยิงของเขาในนาทีที่ สิบแปด เราสามารถสัมผัสได้ถึงความมุ่งมั่น และการพยายามของเขาที่ต้องการยิงประตูในการขึ้นนำให้ได้ การยิงที่ไม่เฉียบคม อาจเป็นสัญญาณ ให้เราเห็นถึงการแข่งขันที่สูสี และทีมเยือนที่มีแนวรับที่แน่นหนา และการป้องกันเมสซี่ได้เป็นอย่างดี การเปลี่ยนตัวของ จอร์ดี้ อันบา ซึ่งเป็นฟูลแบ็กหลักของทีม อาจทำให้แนวรับของอินเตอร์ไมอามี่อ่อนกำลังลงไป นอกจากนี้การที่ลิโอเนล เมสซี่ ถูกเปลี่ยนตัวออกในเวลาไม่นาน หลังจากนั้นเนื่องจากความล้า และตัวเขาเองใช้ร่างกายเยอะไป ทำให้การโจมตีของทีมเจ้าถิ่น ดูมีความอันตรายน้อยลง อย่างไรก็ตาม ถึงแม้ว่าจะไม่มีเมสซี่ เจ้าบ้านอย่างอินเตอร์ไมอามี่ ก็เอาชนะโตรอนโตไปได้อย่างสวยหรู ด้วยสกอร์ สี่ต่อศูนย์ ทำให้ไมอามี่มี สามสิบเอ็ด คะแนน จากการลงเล่น ยี่สิบแปด นัด โดยนัดหน้า อินเตอร์ไมอามี่ จะออกไปเยือนออร์แลนโดซิตี้ ทีมหัวตาราง ในวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน ตามเวลาท้องถิ่น